และแล้วเราก็มาถึงที่นี่ Malham Cove ก็จะเป็นแหล่งที่เที่ยวอีกที่หนึ่งในอังกฤษ ซึ่งคนก็นิยมเข้ามา มันจะเป็นผาหินขนาดใหญ่และสูงมาก ว่ากันว่าเกิดจากน้ำตกที่มีน้ำละลายจากธารน้ำแข็ง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปจุดสูงสุดของผาแห่งนี้ วิวทิวทัศน์ก็จะสวยงาม วันนี้เราโชคดีมาก เราเจอเรามีแสงแดด เราต้องเดินขึ้นไปอีก ขึ้นบันไดไปอีกสี่ร้อยขั้นเพื่อไปถึงจุด
Is it? I don't know. Yeah, but what?